สวัสดีครับผม ผมซื้อแผ่นเขาเรียกว่าแผ่น EVA นะครับผม นี่นะ EVA นะครับ ผมจะเอามาทำที่หนีบซองมีดนะครับ มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะแกะตัดแล้วก็ผ่า ผมซื้อมาความหนาหนึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ เนี่ยนะครับ ความหนาหนึ่งเซนนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ ให้เท่ากับแผ่นที่ผมหนีบนะ และเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้งานได้ไหม ผมไม่ได้สั่งที่หนีบแผ่นนี้มาจากจีนแล้ว เพราะมันรอนานนะครับ แล้วก็เลยลองสั่งมาทั้งม้วนเนี่ยนะครับ น่าจะประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะ สองเมตรใหญ่มาก เยอะมาก เยอะเกินนะครับ เดี๋ยวตัดแล้วถ้าทำแล้วมันทำได้ เดี๋ยวแบ่งขายให้เพื่อนๆนะครับผม นี่นะครับผม ผมก็ตัดแล้วนะครับ กว้าง ยี่สิบห้า เซนนะครับ ยาว สามสิบห้า เซนนะครับผม ได้มาสองแผ่นนะ ผมว่าสองแผ่นนี้ก็หนาแล้วนะครับ น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปทับบน โทษ เอาไปทากาวติดบนไม้พับของผมนะนะครับ ไม้พับคือไม้ที่หนีบตัวซองตัวพลาสติกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อ พี อี ท่อรางน้ำอะไรก็เถอะนะครับผม ผมจะลองใช้ตัวนี้นะครับ มันหาซื้อในบ้านเราง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวดูสเต็ปต่อไปนะครับ นี่ผมตัดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะนะครับผม ผมจะใช้วิธีการหยุดวิดีโอเป็นช่วงๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีกระบวนการทำอะไรที่ซับซ้อนนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับผม ผมก็ข้างละสามแผ่นนะครับ ทากาวนะครับ แล้วก็หนีบมันไว้ก่อนให้มันแน่นนะครับ กาวก็ปิ้นออกมานะครับผม อันนี้นะครับเป็นแผ่นจากจีนที่ผมเคยใช้นะครับ มันเสื่อมสภาพแล้วครับ มันเห็นไหมครับ มันไม่ได้แล้วนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวทำเสร็จยังไงแล้วเดี๋ยวมาลองทำซองมีดกันดูนะครับผม ใช้ทั้งหมดหกแผ่นนะครับผม นี่นะครับผม ผมไม่ได้มีคลิปวิดีโอของการทำแผ่นซองมีดให้ดูนะ เพราะว่าเคยสาธิตไปแล้วนะครับ จะได้ไม่ซ้ำนะครับ แต่อันเนี้ยแค่จะบอกว่าไอ้แผ่น EVA ขนาดหนึ่งเซน สามแผ่นประกบกันเนี่ยนะครับ พอที่จะใช้ทดแทนแผ่นโฟมอันเนี้ย ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร ใช้ EVA เหมือนกันหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ที่ผมซื้อจากจีนนะครับ ที่เอามาทำซอง kydex เนี่ยนะครับ ก็มันก็ใช้กันได้นะ นี่นะครับ เพื่อนๆดูนะเนี่ยผมหนีบนะครับ ก็ได้นะครับ ก็เป็นซองมีดได้อยู่นะครับผม มันก็จะไม่แน่นในทีแรกนะ เราต้องมาเก็บงานหน่อยนะครับ มาหาหมุดยึดจุดที่จะทำให้มันแน่นขึ้นนะครับ เจ้าแผ่นตัวนี้นะครับผม แต่สรุปสุดท้ายก็ใช้งานได้นะครับ แผ่น EVA นี้ผมสั่งซื้อจากใน Shopee หรือ Lazada จำไม่ได้นะครับ เอ่อ มันจะเป็นแผ่นใหญ่นะ ยาว สอง เมตรนะครับผม กว้างประมาณเมตรหนึ่งมั้งครับ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะ ซึ่งมัน ก็เกินความจำเป็นผมที่ผมจะใช้นะครับ ถ้าใครสนใจนะ อยากจะจะได้ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะ ผมตัดให้แบบนี้นะครับ หก แผ่นนะครับ รวมค่าส่งด้วย สองร้อย นะครับ เอาไปประกบ ข้างละ สาม อัน นะครับ ก็ใช้ทำได้ เอาไปทดลองทำกันนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อ ถ้าซื้อ มัน เจ็ดร้อย กว่าบาท มันไม่ได้ เจ็ดร้อย ถ้วนนะ ผมจำตัวเลขไม่ได้ รวมค่าส่งค่าส่งด้วยนะครับ ผมว่ามันก็น่าจะได้ประมาณ สาม คนรวมผมเป็น สี่ คน ก็ตก คนละ สองร้อย อ่ะนะครับผม นี่ผมรวมค่าส่งให้ด้วยนะ ก็คือผมจะทำกว้างเอาไปให้กว้าง ยี่สิบห้า เซนนะครับ ยาว สามสิบ ประมาณ สามสิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด นะครับ แล้วบางแผ่นมันจะมีตำหนินะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ เราก็เอาไปปิดตรงข้างล่างสุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันมา มันเป็นแบบนี้จริงๆครับ มันไม่ได้แบบเรียบสะอาด ทั้งหน้านะครับ ผมก็เจอแต่ผมก็จะสลับเอามันลงไปข้างล่างมั่งอะไรมั่งนะครับ เอาแผ่นสะอาดสะอาดอยู่ข้างบนนะครับผม ก็ลองดูนะครับ สามคนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อยากจะเอาไปทดลองนะครับ ก็พอได้นะครับ สองร้อย บาท หก แผ่น นะ เอาไปทำหนีบ ซองมีดดูนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่อง มีดและขวานนะครับผม อืมนะครับ มันจะใช้ทดแทนเจ้าแผ่นนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ